สบายดีแล้วแม่พี่น้องสบายดีตอนงกำคำตอนนี้กะค่ยการเล้างยออันนั้นไปชยไปยเขาใ็้กินช่วยเขาจะโตจะตั้งนันเพิ่นเพิ่นนั้นบอใจมัอนี้เป็นเป็นงานดอกงาน,นประชูแบบ 完了。 เันเนีน้เป็นเดื้อจารทุก็ดนเดื้อจารเป็นซิมได้ เก็ือนะี่มีเกลือไไรอันนี้เ่าเช่าเชาเข่าไรกแเด็กไม่เอาผ้าน้ำใดเฮ้ยเชาเท่เฮ้ยก็ไปทานแล้วน้วเช่าเนที่มาตตกคนโสดมนเด็ดกิน้อรากันเด็ดเลดมานีเ็ด I'm ขกอมือมาแพ็คเครื่องแล้วก็ตักอันกินน้ำมันน,นี่อร่อยตักไว้มันยังหอนอยู่่เด้จไม่ไดเพราพีเขาอเีนแรนดินี่นะน้ำน้ำลายนะน้ำมันลายหลายคนเติมขึ้นมาแพ็คนะี่ะ เดียวตอนประชงบัตรเชินพี่น้องมาตอนนั้นเราจะไปนี่หพี่น้องไปไปบัตรเซินี่บัตรเซิครับการดกช่วงบัตรเซิรประชงบัตรเชินน่แหละการสาลีบต่มแต่ท่าเฉลี่ละด้ก็นไม่ใชาเจ้ารท่าพีกับพีห้องจากจากผีกลายเป็นคน ตอนนั้นเวทนี่เสร็จเรื่ออะไรคือคือวีเว้คนนี่มาตัดผมมาบันสวยเฉพาะตอนออกงานเท่านั้นสวยตอนงามงามเฉพาะตอนออกงานทุกคนหลังจากหลังจากอันเลิกงานนี่กะกลายเป็นว่าอะไรพี่นั่นะที่น้องคนเดียวแต่งงานดองบุ๋นี่มาหดงานนะ กูทีมอความรักวเทั้งาเจ้าชาลนนี้ว่าจ้ผ่าพนะอันนี้ว่าจ้าภาพนะสบายดีเอ้ยพีสาวตัวมาส่งเนี่ยหาเจ้ได้อสัเจ้าเอไปวานเลยบ้านาทองนี่ไปวานสิเอทอมาเดออกมาพบนาพ่อตากะไรกไรแม่จำเบียดเลเ้พี่พี่ดพี่โอ้หเีพี่ด้เลนี้เด้อจะผาไป ไอกกมีเด็กโรางสองลางมาบอกไป้ทานเจ้าภาพเจ้าชะตาอยอยเจ้าะดีนี่ไงมีเดงไม่ดีอย่อยู่มันฟันยืนให้ชอบใคมันลำด้วยลำเลยเอาขอจเต็มมือเต็มใจเลพี่องนี่นี่ก็องลวันงานดีว่าโฆษณาด้วยครับดเิมาบกวเป็นคนลูกตัวนีเป็นเจ้าภาพอเป็นเจ้าภาพ เอาเนนอทานไอหอมเอแถวจับสกัด้อน้องเอาละวมสัมกี้สกันไอเดียจะพาเอาเขานาะเอาละตวมัละตัวเอาแถวจับน้ออผู้ญิงอยู่แถวผู้ญิงผู้ชายอยู่แถวผู้ช้ดเข้าเขมาสา้อหนาทางโน้อไอับมาส่ง่มาเี่้กมารใจกเลย อาแจกจักจัดหน่อเพเป็นความระเบียบเรียบร้อยในกลังน้ากำลัง้อตาน้าก็ข้ากบเรียวขึ้นหันเป็นพิธีกรรมระบอสมคีรอบพิเศษชนารอบมอบเดีย้อจุจุดเลจดเดียวเยประกอบช่องระดอย่างได

โต๊ะนี้ไม่มีพ่อกินเบเลยอเกินแต่น้ำแดงเาตั้งตใหญ่โดนติดระมาสั่นเราตอ้ตั้งไต้เรปียตเอะด้เลดติดระด้ตั้งตให่โดนนนติดอยู่จังเรา นาพกับศักษาเสนาดากับนายาเภนิดบันไดเอะยัไปไหนหอบมาบสมัิกันไหเอาช้กช้ำเป็นตัวใหญ่เกี่ยวคอเปรทีมงานทหารวารานเเอง่อ่เป็ตองอปทีมงานที่จัดกันกันไหนเอ้สองสากันีเอ้ยาปตัวใหกียวอมเวพอมปรทีมงานแล้วก็ติดตามตัวจะกันตทั้งหมอสมสรุมนี่

และท่านต้นแก่ขอเาะนันดูทั้งโตทั้งท่หมอสมศรุกะตใจฝอมยทีมงานไตัวไัทเต่าเอาเพื่อเป็นการาสรีาอาจารย์มรรคืออาจารย์ีปมาาเอามาเอามาให้แน่สีนะอาจานตท่่านหมอสมศรุรตุที่สอเออ้อ้ยท่านตนหมอสมศรุกใแล้วท่านใหญ่เา เอาจชัจจะโกงป้อส่ะรไปทอันแล้วก็้วิชก็ตัวเหญ่สาดเอ้ยเราจะชัจนะ้าตัวเหญ่สอาดนผู้ใดกได้าเออเรืองวัจน์วัจน์ชงคนเรื่องวัจน์ปู้ปู้ิดต ia. er, si ่อหาผูใดตัวใยสอามะใรเออที้งกนเอาไดตัวเ่สาดเอา

สันมาไม่หูผู้กองก็มาแล้วคนงานลรากขยันขาวซะหน้าเออด่าาจ้งใหญ่สคนอัเอสาน้าประกอทีงานหน้าทางเตตัของไอ้สออาจายมชอบ้เอ นอกสาส่นเลยนอกไอ้วนดเราจะไอ้วนจะร้อคยินกะอิมไม่ได้เิมลไอ้วนอยเวนแบบไปถ่ายคลปออกมาแล้วก็มือเลยาทางอย่อ้วนะมด้ครอบัวเด้อจุไจะได้ความด้ครอบัวทางอ้วนเไอ้วนไอ้นีบมอบพันรางวัลเด้อไอ้วันนี้พี่มอนีเอไ้นมาแล้วเน ใน่านดีัาเลยดยชายอยเลยเราสำหรับคิริกะพี่น้องเบิงนจะมีละขอบุญขอบุณแม่พี่น้องแล้วก็ที่ติดตามแล้วกับส้มแล้วก็เป็ดกำลังใจลน้อยกมีสำหรับคีริกเอาจะมีละพี่น้องพวกพกันคลิปม่โอเแล้แม่น้ขามลา